ตอนนี้เชียงรายแดดออกแล้วครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ก็ยังมีฝนตกอยู่นะ เมื่อคืนตกหนักมากเลยแหละ ตกเกือบทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย ตกอย่างหนักเลย แต่ว่าพอมาช่วงบ่ายวันนี้ครับ ปรากฏว่ามีแดดออกมาแล้ว กลายเป็นแดดแล้ว ช่วงเช้ายังมืดอยู่นะ ยังท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่ ตอนบ่ายแดดออกมาแล้ว นี่ครับ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าโปร่งมากเลยล่ะนะ โล่งโซ่เลย นี่ครับ ท้องฟ้าโล่งโซ่เลยครับ ท้องฟ้าดู ท้องฟ้าโล่งมากเลย โปร่งมากเลย แดดออกมาแล้ว นี่ครับ ดูแสงแดดตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกา 4 โมงแลงเนาะ ตอนนี้ 4 โมงแลง 16 นาฬิกานะครับ ท้องฟ้าโล่งเป็นส่วนใหญ่